นี่คือของทั้งหมดที่จะแจกเช้านี้นะคะ นี่ค่ะ นู่นด้วยก็นี่ นี่คือของทั้งหมดที่จะแจกเช้านี้ค่ะ
เริ่มแจกเลย ข้างในหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว คนละถ้วยเลยจ้า ขอบคุณครับ
เอาเลยลูกไป
วันนี้แจกคนละอย่างคนละอย่างจ้า หยิบเลย จ้า คนละอย่างคนละอย่างนะจ้า วันนี้แจกทั้งหมดลูกหยิบเลย เอาข้าวเหนียวด้วยลูก ข้าวเหนียวในกระติบลูก วันนี้แจกทุกอย่างนะคะ หยิบเลยลูกถุงนึง หยิบเลยลูกจ้า ของฟรีจ้า หยิบเลย หยิบเลย
ขายใจกัน
นะจ๊ะแจกอยากได้อันไหนหยิบเลยคนละอย่างคนละอย่างช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะครับ หยิบเลยจ้า อยากได้อะไรหยิบเลยคนละอย่างนะจ๊ะช่วยยกมือขอบคุณด้วยค่ะ
妈妈刚姑呢？刚姑了没？
คนละอย่างคนละอย่างนะคะ หยิบคนละอย่างนะจ๊ะ คนละอย่างหยิบเลยจ้า ช่วยยกมือขอบคุณด้วยครับ ครับ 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 หยิบเลยลูกหยิบเลย เอาไหนหยิบเลยจ้า หยิบเลยคนละอย่างลูก ขอบคุณครับ หยิบเลยจ้า คนละอย่างหยิบเลยลูก วันนี้แจกคนละอย่างจ้า ครับ โอ้น้ำจิ้มจ้าคนละอย่างนะจ้า หยิบเลยครับ ขอบคุณครับ คนละอย่างหยิบเลยนะจ๊ะ คนละอย่างหยิบเลยลูก คนละอย่างหยิบเลยจ้า หยิบเลย ช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะคะ จ้า คนใจบุญจะได้มีกำลังใจมาทำบุญอีกนะ คัมภีร์ปิดประตูให้แม่ ปิดประตูให้ด้วยครับ ขอบคุณครับยัง ครับผมแล้ว ครับ
7:30ค่อยไป
สาวน้อยชมพู่ได้คนละอย่างลูกหยิบเลย หนูอยากได้อันไหนหยิบเลยจ้าลูก วันนี้แจกทุกอย่างนะคะ อ้าวได้คนละอย่างแจกเลยจ้า อยากได้ไหนหยิบเลยนะลูกนะ ได้คนละอย่างลูก เผ็ดเผ็ดไม่เผ็ดคือมาม่าผัดจ้ะ
หาอีกอันนึง
เอาหยิบเลยลูกหยิบเลยแล้วช่วยยกมือขอบคุณคนใจบุญด้วยนะลูกนะ ขอบคุณครับด้วยเหรอครับ เอาช้อนให้ลูกด้วยอยู่ทางนู้น จ้าหยิบเลยแล้วยกมือขอบคุณด้วยลูก หยิบเลยค่ะ ยกมือขอบคุณด้วยนะคะ เอาหยิบเลยลูกครับ ยกมือขอบคุณด้วยค่ะเอาหยิบคนละชิ้นเลยลูก ชิ้นหยิบเลยนะครับแล้วช่วยยกมือคนใจบุญนะครับครับผม หยิบเลยลูกแจกคนละชิ้นนะจ๊ะหยิบเลยค่ะ หยิบเลยเด้อแจกนะคะ คนละชิ้นหยิบเลยนะคะแจกลูกแจกคนละชิ้นนะคะ ขอบคุณด้วยนะครับครับแจกคนละอย่างลูกหยิบเลยนะจ๊ะคนละอย่างนะลูกนะหยิบเลย หยิบเลยจ้าแจกคนละอย่างแจกคนละอย่างลูกหยิบเลย แจกฟรีนะจ๊ะวันนี้มีคนใจบุญทำบุญมาลูกนะจ้าหยิบเลยลูกไปเอาช้อนเลยนะช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะครับครับผม จ้าหยิบคนละชิ้นจ้าลูกคนละอย่างเลยนะจ๊ะช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะคะค่ะ แจกคนละอย่างลูกแจกคนละอย่างนะจ๊ะ อ้าวคนละอย่างลูก อ้าวแจกฟรีคนละอย่างนะจ๊ะคนละอย่างหยิบเลยจ้า ขอบคุณด้วยนะครับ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  อ้าวแจกคนละอย่างจ้าใส่ ช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะคะ อ้าวคนละอย่างนะจ๊ะลูกคนละอย่างช่วยยกมือขอบคุณด้วยค่ะ คนละอย่างนะจ๊ะ จ้า ครับผม เอาตังวางไว้แล้วจ้าแจกลูกหยิบได้คนละอย่างนะจ๊ะ แจกคนละอย่างจ้าหยิบเลยจ้า แจกจ้าแจกคนละอย่างอยากได้อะไรหยิบเลยนะคะ รถนะน้อยรถลูก อย่างหยิบเลยค่ะหยิบเลยลูก มาม่ามาม่าเหลือไหมมาม่าหมดแล้ว ค่ะ เลยลูกหยิบเลยเอาไหนหยิบเลยนะจ๊ะช่วยยกมือขอบคุณด้วยลูกครับผมจ้าแจกมาหยิบเอาเลยนะลูกนะ เอาหยิบเลยค่ะวันนี้แจกลูกวันนี้แจกนะจ๊ะ แจกทุกอย่างเลยนะจ๊ะแจกหยิบเลยค่ะเอาไหนหยิบเลย อ้าวแจกนะเลยค่ะเทรวมกันเลยลูก จ้าช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะครับ ครับ เอาไหนหยิบเลยช่วยยกมือขอบคุณด้วยครับ จ้าได้ลูกเอาหยิบเลย อ้าว ช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะครับจ้ากำลังใจมาทำบุญเนาะ แจกลูกอ้าวหยิบเลยนะคะอยากกินไหนหยิบเลยลูก วันนี้แจกนะจ๊ะหยิบเลยลูกนะหยิบเลย จ้าเอาเลยช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะครับครับครับ ครับ ครับมาหยิบเอาเลยนะลูกนะมาหยิบเอาเลยเด้อ วันนี้แจกนะ หยิบเลยแจกเลยนะจ๊ะมาหยิบเอาเลยนะ อ้าวแจกค่ะช้อนอยู่ฝั่งโน้นนะคะหยิบเลย ช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณค่ะลูก แจกนะหนูอยากได้ไหนหยิบเลยลูกหยิบเลยอันไหน จ้า อ้าว ผัวอยากกินอะไรหยิบเลยลูกวันนี้แจกจ้ะ อันไหนหยิบเลยลูกหยิบเลย เลยลูกช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณค่ะ เอาเลยค่ะเอาเลย ยกมือขอบคุณด้วยนะครับครับผม เอายกมือขอบคุณด้วยครับผม กำลังใจทำบุญนะ แป้งอันไหนหยิบเลยลูกอันไหนหยิบเลยหนูอยากกินไหนฮอทดอกข้าวเหนียวอะไรอยากได้อะไรหยิบเลย เอาหยิบเลย เอาพี่อะไรอยากได้อะไรหยิบเลยลูก เอากินให้อิ่มลูก แล้วช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะคะจ้าลูกครับผม แจกนะจ๊ะวันนี้แจกค่ะ อยากได้มาหยิบเอาเลยเด้อ หยิบเลยค่ะ เอาหยิบให้ลูกเลยนะจ๊ะ
อ่อนน้องอ่อนหนูอ่ะ
อันไหนก็ได้หยิบเลย เช้านี้แจกค่ะ มดจะน้องนะ
อันนี้ของน้องอันนี้ของน้อง
จ้า นะจ๊ะมีคนจ่ายตังค์ให้แล้วลูกวันนี้แจกลูกอยากได้ไหนหยิบเลยจ้าหยิบเลย
อ่า
หยิบเลยนะคะหนูอยากกินอะไรหยิบเลยลูก วันนี้มีคนใจบุญเขาจ่ายตังค์แล้วนะหนูอยากกินอะไรหยิบเลยจ้า
เอาตัวเนาะ
เอาใส่ฮอทดอกด้วยเลยลูก ช่วยขอบคุณด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คนใจบุญจะได้มีกำลังใจมาทำแจก มีคนใจบุญทำบุญนะจ๊ะ อยากได้กี่อันก็หยิบเลยลูก อ้าว เด็กนักเรียนใกล้จะหมดแล้วอ่ะ อยาก อ้าว ของแจกลูกหยิบเลย อยากกินอันไหนหยิบเลยค่ะ ยกมือขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เอาแจกลูกแจก เอาอันไหนหยิบเลย เอาให้อิ่มเลยนะลูกนะ อ้าว เด็กนักเรียนจะหมดละ
กี่อย่างเหรอ
อ๋อ หนูเอาเท่าที่หนูอยากกินเลย เอาเด็กนักเรียนจะหมดแล้วอ่ะ อ่ะ หยิบเลยลูก อ่ะ เด็กนักเรียนจะหมดแล้ว อ่ะ หยิบเลยลูก หยิบเลย เอาอยากกินอะไรหยิบเลยลูก เอาให้อิ่ม จ้า หยิบเลย หยิบเลย จ้า เทเลยนะจ้า อยากกินไหนหยิบเลยลูก หยิบเลย เอาหยิบเลยจ้า น้ำยำอยู่นี่นะลูกนะ ตักเองเด้อ น้ำยำอยู่นี่นะลูกนะ น้ำยำอยู่นี่ ตักเอา ช่วยยกมือขอบคุณด้วยครับ ครับ จ้า ไม่ต้องจ่ายตังค์จ้า มีคนใจบุญนะ เอาหยิบเลยลูก ช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะคะ ยกมือขอบคุณด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่แล้วสาวน้อย อยากกินอะไรหยิบเลยนะจ๊ะ เช้านี้ลูก เอาให้อิ่มเลยจ้า เด็กนักเรียนใกล้จะหมดแล้ว หนูอยากได้อะไรหยิบเลยจ้า นี่น้ำยำอยู่นี่นะลูกนะ เอาหยิบเลย หลายๆ อย่างแล้วจะได้อิ่มนะลูกนะ เอาอยากได้อันไหนหยิบเลย หยิบเสร็จแล้วช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะคะ จ้า ขอบคุณค่ะ เอาหยิบเลยนะคะ คนละสองอย่างสามอย่าง เอาเลย เด็กนักเรียนจะหมดแล้วลูก เอาไหน สองถ้วยนี่เหรอ ยำ เอาได้เลย อ่ะ เอามา ตักน้ำจิ้มก่อนลูก จ้า เดี๋ยวช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะคะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งลูก อีกช้อนหนึ่ง ยกมือขอบคุณด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ แจกนะคะ วันนี้แจกลูก มีคนใจบุญเขาจ่ายตังค์ให้แล้วเด้อ ใครที่อยากกินก็มาหยิบเลยนะจ๊ะ วันนี้แจกนะจ๊ะ อยากได้อันไหนมาหยิบเอาเลยค่ะ นี่ หยิบเลยค่ะ หยิบให้ลูกเลยจ้า หยิบเลยลูก อันนี้ก็มี หนูเอาไหม นี่ เอาไหมลูก อ่ะ จ้า น้ำจิ้มอยู่ทางโน้นนะลูกนะ หนูไปตักเองเด้อ ใส่น้ำจิ้มไหม มาหยิบเอาเลยนะลูกนะ มียำมีข้าวเหนียว วันนี้แจกลูก มีคนใจบุญทำบุญมานะ หนูอยากกินอะไรหยิบเลยจ้า คนละอย่างสองอย่างมาหยิบเลยลูก เช้านี้แจกนะจ๊ะ แจกลูก อ้าวหยิบเลยคนละอย่างสองอย่างเอาให้อิ่มลูก
พี่โต้งแลกตังค์หน่อย
แจก แลกตังค์ไปแลกในร้านเลยลูก เพราะว่าเช้านี้พี่ไม่ได้ขายของ อ้าวคนละอย่างสองอย่างเลยนะจ๊ะ คนละถ้วยสองถ้วยเอาให้อิ่มลูก ช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ จ้าไปหยิบช้อนเลยนะลูกนะ วันนี้แจกลูกหยิบเลยคนละถ้วยสองถ้วยสามถ้วยกินให้อิ่มนะจ๊ะ
จ่ายเหรอพี่โต้ง
จ้าคุณเขา จ่ายตังค์ให้พี่หมดแล้วให้พี่มาแจกให้เด็กๆเลย
ขอบคุณค่ะ
จ้าเอาแค่นั้นเหรอจ้าจ้าจ้า จ้าช้อนอยู่ทางนู้นลูกจ้าแจกเลยลูกถ้วยสองถ้วยกินให้อิ่มนะจ้าเอาหยิบเลยจ้าเอาคนละสองถ้วยสามถ้วยเอาให้อิ่มเลย เอาอะไรอีกหยิบเลยจ้ายำเหรอลูกเอามาเดี๋ยวตักน้ำจิ้มยำให้ก่อนนะ ขยับมา จ้ะ เดี๋ยวสองช้อนลูกโอเค ช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะครับครับผม ครับเอาช้อนอยู่ทางนู้นนะลูกนะ แต่น้ำจิ้มอยู่ในถุงหยิบเลยจ้า เอาไว้ให้อิ่มนะช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะครับเทเลยลูก จ้า เช้านี้แจกลูกมีคนใจบุญเขาจ่ายตังค์แล้วนะ จ้าไม่ต้องจ่ายตังค์ลูกหยิบเลยอยากกินอันไหน
อันนี้ขอบคุณ
จ้าขอบคุณค่าด้วยค่ะลูกเอาเทเลยลูกเทเลยเอาให้อิ่มลูก
อันนี้ฟรี
ครับ หยิบเลยจ้าจ้าจ้าช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะครับ หยิบเลยเหลือแค่นี้แล้วลูก เมื่อกี้แบ้งเอาไป มาม่าเพิ่มหยิบเลยลูกแล้วจะหมดแล้ว
เหลือ
กินอะไร กินไหม หยิบเลย
ต่อ
แจกนะจ๊ะแจกลูก แจกค่ะอยากได้กี่ถ้วยหยิบเลยนะคะหยิบเลย
แจก
ยกมือขอบคุณด้วยนะคะค่ะเอาช้อนฝั่งโน้นเลยลูกเอาแจกนะจ๊ะเหลือแค่นี้แล้วลูก เอาเลยขอบคุณค่ะ เอาถ้วยสองถ้วยหยิบเลยนะคะมียำวุ้นเส้นด้วยนะลูกนะ
เอาสอง
เอานี่จ้าน้ำยำอยู่นี่ เอาสองถ้วยพอเอาตาน้ำจิ้มมันค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยำต้องตากน้ำจิ้มนะลูกไม่ตากน้ำจิ้มไม่อร่อยเด้อ
ไปละ เกินกินเถอะ
จ้าไหนน้ำจิ้มยำเอาถ้วยเดียวเหรอ ค่ะ เอ้ย เอาสองถ้วยสามถ้วย อยากกินไหนหยิบเลย น้ำจิ้มยำอยู่นี่นะ
อร่อยมากพี่
เปิด
มันไม่มาก่อน
วันนี้มาปล่อยปลานะคะ ไปซะ อย่าอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวคนจะมาจับ ไป ไปที่ของใครของมัน ไปซะ ไป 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 อย่าอยู่ตรงนี้ ไปซะ อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเขาจะจับ เร็ว หนีไป ไป ไปเลย ไปที่ของใครของมัน ไป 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 ไป
แ
Thank you ค่ะ
我只看摸。
ไปเลย เนี่ยให้ตั้งแต่เนาะ
ไป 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 อยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะโดนจับ ไป ไปซะ ไปที่ของใครของมันให้รอดปลอดภัย แล้วๆ ไป อย่าอยู่แถวนี้ ไป ไป ไปซะ ไปซะ ไป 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 ไปให้หมด ไป ไป โอ้